สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจที่เรานำมาฝากกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มีเรื่องร้อนๆเลยค่ะ เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆณวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีข่าวใหญ่สะเทือนวงการการเมืองไทยเลย
ครับผม
ก็คือการที่คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าพอมีข่าวนี้ออกมาเนี่ยคำถามตัวโตๆก็ตามมาทันทีเลย ถึงทิศทางอนาคตของพรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดพรรคนี้
ใช่ครับ เป็นความเคลื่อนไหวที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์หรือปชปเนี่ยอายุอานามก็ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้ว ตอนนี้กำลังเจอกับมรสุมลูกใหญ่จริง ๆ ครับ
อืม ใหญ่แค่ไหนคะ
ก็ทั้งผลการเลือกตั้งที่เอ่อไม่ค่อยดีนัก เรียกว่าน่าผิดหวังต่อเนื่องกันมา แล้วก็มีความขัดแย้งภายในที่ดูเหมือนจะเอ่อร้าวลึกกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็ยังมีความท้าทายเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับการเมืองยุคใหม่ที่มันเปลี่ยนไปเร็วมากครับ
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยเรื่องนี้กันแบบรอบด้านเลยนะคะ โดยอ้างอิงข้อมูลแล้วก็มุมมองจากหลาย ๆ แหล่งที่เรามี ทั้งบทสัมภาษณ์ บทวิเคราะห์ มีความเห็นจากคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงอย่างคุณอลงกรณ์พลบุตร คุณสนธิยิ้มทองกุล
ครับ
แล้วก็มีมุมมองจากนักวิชาการด้วย เช่น คุณสามารถมังสัง แล้วก็อาจารย์ยุทธพรอิสระชัย บวกกับข้อมูลพื้นฐานจากวิกิพีเดีย เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นนะคะ
ดีเลยครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือพยายามจะทำความเข้าใจปัจจัยต่างๆ ที่มันนำพาพรรคมาถึงจุดนี้แล้วครับ แล้วก็ลองคลี่คลายปมความขัดแย้งภายในที่มันดูซับซ้อนเนี่ย แล้วก็มองไปข้างหน้าว่า เอ๊ะ เส้นทางของประชาธิปัตย์เนี่ย มันมีทางเลือกหรือมีความเป็นไปได้ในทิศทางไหนบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเปลี่ยนสำคัญที่น่าจะเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตในระลอกนี้กันก่อนเลยดีไหมคะ ก็คือผลการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หลายคนมองว่า โอ้โห เป็นความพ่ายแพ้ครั้งประวัติศาสตร์ของปชปเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ ผลที่ออกมานี่คือ เรียกว่าช็อกกันพอสมควร พชบได้สสแค่ ยี่สิบห้า ที่นั่งเท่านั้นเองครับ จากที่เคยเป็นพรรคใหญ่ มีสสเป็นร้อยๆ
ค่ะ
กลายเป็นเอ่ออย่างที่คุณอลงกรณ์พลบุตร ใช้คำว่าพรรคขนาดเล็กไปแล้ว
แค่ ยี่สิบห้า ที่นั่งเอง
ครับ และที่น่าจะเจ็บปวดที่สุดก็คือ การเสียฐานเสียงสำคัญไปเยอะมาก โดยเฉพาะกรุงเทพที่ไม่ได้สสเลยแม้แต่เขตเดียว
ไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้เลยครับ แล้วก็ภาคใต้ซึ่งเป็นฐานที่มั่นสำคัญมาตลอดนะ ก็ได้สสลดลงไปแบบฮวบฮาบเลยครับ
โห แล้วความพ่ายแพ้ครั้งนี้เนี่ย มันก็เกิดขึ้นพร้อมๆ กับปรากฏการณ์ที่พรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลาย กลายเป็นสิ่งที่ถูกเรียกว่าการเมืองแบบใหม่ หรือที่คุณอลงกรณ์ใช้คำว่า disruptive politics เลย
ใช่ครับ
ในมุมมองของแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยชัยชนะของก้าวไกลครั้งนั้น มีปัจจัยอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างคะ
คุณอลงกรณ์พลบุตรชี้ไว้หลายประเด็นเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยคือการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเก่งมาก ในการสื่อสารแบบสองทางทำให้เข้าถึงประชาชนได้เร็ว ตรงจุด
อืม ที่คุณอลงกรณ์เน้นย้ำและดิฉันว่าก็น่าสนใจมาก คือเขาบอกว่าชัยชนะของก้าวไกลเนี่ยเป็นการชนะโดยไม่มีการซื้อเสียง ซึ่งคุณอลงกรณ์ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก บอกว่ามันไม่ใช่แค่ wind of change หรือลมที่พัดมาแล้วก็ไปนะ
ครับ
แต่มันคือ wave of change เป็นคลื่นการเปลี่ยนแปลงลูกใหญ่ ที่จะเปลี่ยนทิศทางการเมืองไทยไปเลย
ถูกต้องครับ คุณอลงกรณ์มองว่านี่คือก้าวแรกของการเมืองใหม่ ที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งที่สุจริตโปร่งใส ซึ่งอันนี้แหละคือหัวใจสำคัญในการแก้ปัญหาเรื้อรัง หก ข้อใหญ่ ๆ ของประเทศ
มีอะไรบ้างคะหกข้อ
ก็มีทั้งเรื่องความไม่เป็นประชาธิปไตย การเลือกตั้งทุจริต ความเหลื่อมล้ำ การบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม ระบบราชการที่อุยอ้าย และก็คอร์รัปชัน โดยมีประชาธิปไตยและการเลือกตั้งสุจริต เป็นคานงัดสำคัญในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี้ครับ
พอเห็นภาพความเปลี่ยนแปลงจากข้างนอก แล้วก็ปัจจัยความสำเร็จของคู่แข่งอย่างก้าวไกลแล้ว ทีนี้เราลองหันกลับมามองที่ตัวปชปเองบ้างดีกว่า ว่าปัจจัยภายในอะไรที่ทำให้พรรคมาถึงจุดนี้ได้ ดูเหมือนจะมีหลายประเด็นเลยนะคะ ที่ถูกหยิบยกมาวิเคราะห์กัน
ครับ ประเด็นหลักๆ เลยที่คุณอลงกรณ์พลบุตรวิเคราะห์ไว้นะครับ คือเรื่องจุดยืนที่ไม่ชัดเจนของพรรค
ไม่ชัดเจนยังไงคะ
คือเขามองว่าปชปช่วงหลังๆเนี่ยถูกผลักหรืออาจจะเลือกเองด้วย ที่จะวางตำแหน่งตัวเองไปอยู่ในขั้วอนุรักษ์นิยม ซึ่งมันดูจะเอ่อขัดแย้งกับอุดมการณ์ดั้งเดิมของพรรคที่เน้นความเป็นประชาธิปไตยเสรีนิยมมาตลอดนะครับ
แล้วการขยับไปอยู่ขั้วอนุรักษ์นิยมที่ว่าเนี่ย มันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะในมุมของคุณอลงกรณ์
คุณอลงกรณ์มองว่าส่วนหนึ่งมันเป็นผลมาจากการที่ปชปติดหล่มครับ ติดหล่มอยู่กับการต่อสู้กับระบอบทักษิณมานานมาก กว่า ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
โอ้ นานมากเลย
นานมากครับ เหมือนกับว่าพรรคถูกดูดเข้าไปในสนามรบนี้จนถอนตัวไม่ขึ้น แล้วการตัดสินใจสำคัญครั้งหนึ่งก็คือ การเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งคุณอลงกรณ์ชี้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ปชปต้องจ่ายราคาแพงมหาศาล
ค่ะ
แล้วก็มาเห็นผลชัดๆ ตอนเลือกตั้งปี หกหก นี่แหละครับ
แต่ในวิกฤตก็เหมือนจะยังมีมุมมองเชิงบวกอยู่บ้างนะคะ คุณอลงกรณ์มองว่าชัยชนะของก้าวไกลกับการกลับมาของคุณทักษิณเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณของสิ้นสุดยุคการต่อสู้กับระบอบทักษิณที่ว่านี่
ใช่ครับ
ซึ่งนี่อาจจะเป็นโอกาสทองให้ปชปได้ตั้งหลักตั้งลำใหม่ กลับไปยืนในจุดที่ถูกต้องเหมาะสมกับเวลาคือจุดยืนประชาธิปไตยสุจริต
ถูกต้องครับ นอกจากเรื่องจุดยืนที่แกว่งไปมาแล้วเนี่ย ยังมีปัญหาเรื่องโครงสร้างและการปรับตัวด้วยนะครับ อันนี้คุณสนธิลิ้มทองกุลวิเคราะห์ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยว่า คนเก่าคนแก่อย่างท่านชวนท่านบัญญัติเนี่ย ถึงเวลาต้องวางมือ
อืมตรงมาก
ครับ เพื่อเปิดทางให้คนรุ่นใหม่ๆได้เข้ามามีบทบาทนำบ้าง แล้วก็ต้องปฏิรูปกฎกติกาภายในพรรคให้มันทันสมัย ให้มันเข้ากับยุคปัจจุบันมากขึ้น
มุมมองนี้ก็สอดคล้องกับที่คุณสามารถมังสังชี้ไว้นะคะ ว่าปชปเนี่ยมักจะดูโดดเด่นทำหน้าที่ได้ดีกว่าตอนเป็นฝ่ายค้าน
อ่า ใช่ใช่
แต่พอเป็นรัฐบาลกลับบริหารแบบตั้งรับไม่ค่อยมีผลงานเชิงรุกเท่าไหร่ทำให้ตามไม่ทันปัญหาใหม่ๆของสังคม แล้วก็ค่อยๆเสียความนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆ แถมยังเพลี่ยงพล้ำให้กับการเมืองแบบประชานิยมของไทยรักไทยเพื่อไทยมาตลอดตั้งแต่ปี สี่สิบสี่ เลย
จริงครับ เรื่องภาพลักษณ์ก็เป็นอีกประเด็นที่พูดถึงกันเยอะ ถ้าเราย้อนดูประวัติตามข้อมูลจากวิกิพีเดีย หรือบทวิเคราะห์ของคุณสามารถเนี่ย จะเห็นว่าปชปก่อตั้งปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า แรก ๆ เลยก็แนวคิดอนุรักษ์นิยม กษัตริย์นิยม
ค่ะ
แต่พอมาช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ไปสู่แนวทางประชาธิปไตยแบบก้าวหน้า แล้วก็เคยสร้างชื่อเสียงเรื่องการต่อสู้กับเผด็จการ การทุจริตคอร์รัปชันอย่างแข็งขันเลยนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็น่าคิดนะคะ เพราะคุณสนธิก็พูดถึงจุดนี้เหมือนกัน ว่าภาพจำของปชปในอดีตคือเรื่องไม่โกงกินไม่คอร์รัปชัน แต่ภาพลักษณ์ช่วงหลังๆเนี่ยกลับกลายเป็นใช้คำของคุณสนธิคือ ชื่อเสียงฉาวโฉ่มาก
อืม
ซึ่งมันก็แน่นอนว่ากระทบต่อความไว้วางใจของประชาชนอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ครับ รวมถึงฉายาพรรคแมลงสาบที่วิกิพีเดียเขาให้ข้อมูลว่ามันมีความหมายได้สองแง่นะ แง่บวกก็คือ เออพรรคมันอยู่ยงคงกระพันอยู่มานาน
อึดทนอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ แต่อีกแง่หนึ่งก็ถูกใช้ในเชิงล้อเลียน ประชดประชัน เวลาพรรคมีพฤติกรรมบางอย่างที่ถูกมองว่าไร้เกียรติ หรือแบบเอาตัวรอดทางการเมืองไปวันๆน่ะ
ปัญหาภายในที่สะสมมานานพวกนี้มันก็ไม่ได้อยู่แค่ใต้พรมนะคะ สุดท้ายมันก็ปะทุออกมาเป็นความขัดแย้งที่เห็นได้ชัดเลย โดยเฉพาะวิกฤตเรื่องการเลือกผู้นำพรรค
อันนี้ชัดเจนมากครับ คุณสามารถบังสั่งชี้ว่าเหตุการณ์ตอนประชุมเลือกหัวหน้าพรรคปชปปีหกหกที่ต้องล้มเหลวถึงสองครั้งเพราะองค์ประชุมไม่ครบเนี่ย
ค่ะ ล่มไปสองรอบ
ใช่ครับ มันสะท้อนให้เห็นความแตกแยกภายในที่รุนแรงมาก ชนิดที่คุณสามารถถึงกับบอกว่า เป็นยุคที่พรรคประชาธิปัตย์ตกต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว
โหแรงเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาถึงอีกเหตุการณ์สำคัญที่ตอกย้ำรอยร้าวเลย ก็คือตอนโหวตเลือกนายกเศรษฐาทวีสินเดือนสิงหาคม หกหก ที่เกิดปรากฏการณ์สสพรรคโหวตสวนมติพรรคกันเห็นๆเลย
ถูกต้องครับ ตอนนั้นมติพรรคคือให้งดออกเสียง แต่ปรากฏว่ามีสสถึง สิบหก คน ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่สนับสนุนคุณเฉลิมชัยกับคุณเดชอิศม์เขาทอง กลับลงมติเห็นชอบให้นายเศรษฐาจากเพื่อไทยขึ้นเป็นนายก
คุณสนธิลิ้มทองกุลมองเรื่องนี้แรงมากนะคะ ใช้คำว่าทำให้พรรคอนาคตมืดสนิท แล้วก็เปรียบเหมือนการเผาบ้านตัวเองเลย มีข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังไหมคะว่าทำไมกลุ่มสสเหล่านี้ถึงตัดสินใจแบบนั้น
คุณสนธิให้ข้อมูลว่ามีการเจรจาลับหลังกันระหว่างแกนนำกลุ่มนี้กับทางเพื่อไทยนะครับ เรื่องความเป็นไปได้ในการเข้าร่วมรัฐบาล
อ๋อ มีเดียวกัน
ประมาณนั้นครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีสสอาวุโสอย่างท่านชวน ท่านบัญญัติที่ยืนหยัดโหวตไม่เห็นชอบ โดยท่านชวนก็ให้เหตุผลเรื่องการต่อสู้กับเพื่อไทยมายาวนาน โดยเฉพาะในภาคใต้ ซึ่งการกระทำที่มันขัดแย้งกันเองในพรรคแบบนี้ มันยิ่งทำให้ภาพลักษณ์พรรคดูแย่ลงไปอีก
ความขัดแย้งดูเหมือนจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นไปอีก ตอนประชุมเลือกหัวหน้าพรรคครั้งที่ สาม เดือนธันวาคม หกหก ที่คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคคนที่ เก้า ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การเลือกตั้งครั้งนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายก อดีตหัวหน้าพรรคประกาศถอนตัวจากการชิงตำแหน่ง แต่ที่มันเอ่อช็อกยิ่งกว่าคือการประกาศลาออกจากสมาชิกพรรคกลางที่ประชุมเลยครับ
โอ้โห ซีนนั้นดราม่ามากจริง ๆ ค่ะ และหลังจากนั้นก็มีคลื่นของการลาออกตามมาอีกระลอกใหญ่เลย ทั้งคุณสาธิตปิตุเตชะ คุณสาธิตวงศ์หนองเตย คุณอรอนงค์กาญจนชูศักดิ์ คุณวิบูลย์ศรีโสภณ อีกหลายคน รวมๆแล้ว เจ็ด คนในเวลาแค่ สาม วัน
ใช่ครับใช่ครับ
พวกเขาให้เหตุผลในการตัดสินใจครั้งนั้นว่ายังไงบ้างคะ
เหตุผลที่อ้างถึงก็มีหลากหลายนะครับ อย่างที่คุณวิบูลย์ศรีโสภณให้สัมภาษณ์กับไทย พี บี เอส ก็บอกว่าอุดมการณ์ของประชาธิปัตย์เปลี่ยนไป เน้นใช้เงินสร้างพรรค
อืม
บางคนก็กล่าวหาว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่ตระบัดสัตย์สร้างความแตกแยกในพรรคแล้วก็ขาดความเคารพต่ออดีตหัวหน้าพรรคซึ่งมันก็สะท้อนความไม่พอใจ ความผิดหวังอย่างแรงต่อทิศทางใหม่ของพรรคภายใต้การนำของคุณเฉลิมชัยนั่นแหละครับ
หลังจากฝ่าฟันมรสุมภายในจนได้เป็นผู้นำแล้ว คุณเฉลิมชัยก็นำพรรคเดินหน้าสู่เดิมพันครั้งสำคัญอีกครั้ง คือการตัดสินใจนำปชปเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งอันนี้ก็เหนือความคาดหมายของหลายคนมากๆเลยนะคะ
ครับ เป็นการตัดสินใจที่สร้างแรงสั่นสะเทือนจริง ๆ ภายใต้การนำของคุณเฉลิมชัยเนี่ย ที่ประชุมร่วมสสกับกกบหพรรคมีมติเสียงส่วนใหญ่เลย สี่สิบสาม ต่อ สี่ ให้สส ยี่สิบเอ็ด คน
โหเยอะเหมือนกันนะ
ครับ ยกเว้นท่านชวนท่านบัญญัติ ท่านจุรินทร์แล้วก็คุณสรรเพชญบุญญามณี ที่งดออกเสียงหรือไม่เข้าร่วมให้เข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย ทั้งๆที่สองพรรคนี้มีความขัดแย้งทางการเมืองกันรุนแรงมาตลอดตั้งแต่ยุคไทยรักไทย มาจนถึงยุคกปปส.
ตอนนั้นจำได้ว่าคุณเดชอิสมขาวทองที่เป็นเลขาธิการพรรคก็ออกมาให้สัมภาษณ์ทำนองว่า ไม่มีความขัดแย้งหลงเหลืออยู่แล้ว มีแต่ความรักความเข้าใจและการให้อภัยกับพรรคเพื่อไทย
ครับผม
พร้อมกับบอกว่าสถานการณ์การเมืองมันเปลี่ยนไปแล้ว ต้องก้าวข้ามความขัดแย้งในอดีต
แต่การตัดสินใจครั้งนั้นก็จุดชนวนความไม่พอใจอย่างรุนแรงในหมู่ผู้สนับสนุนพรรคนะครับ มีการคอมเมนต์เชิงลบดุเดือดมากในเพจ Facebook พรรคจนต้องปิดคอมเมนต์ไปชั่วคราว
โอ้ใช่ใช่จำได้ค่ะ
มีการตั้งคำถามเรื่องความเหมาะสม กล่าวหาว่าอาจจะขัดข้อบังคับพรรคเรื่องมาตรฐานจริยธรรมด้วย และก็ตามมาด้วยการลาออกของสมาชิกคนสำคัญเพิ่มเติมอีก เช่นคุณสิริโชคโสภา คุณพงศกรขวัญเมือง
เรียกว่าเดินมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ หลายครั้งหลายเรื่องราวเลยนะคะ แล้วเรื่องก็มาถึงจุดหักมุมล่าสุด สดสดร้อนๆเลย คือการประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน เดือนกันยายน หกแปด นี่เอง อาจารย์ยุทธพลอิสระชัย ท่านมีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อาจารย์ยุทธพลวิเคราะห์ว่าปัจจัยหลักที่นำไปสู่การลาออกครั้งนี้นะครับ น่าจะเป็นเรื่องภายในพรรคมากกว่าปัญหาสุขภาพตามที่แถลง
อ้าว ไม่ใช่เรื่องสุขภาพเหรอคะ
อาจารย์ยุทธพลมองแบบนั้นครับ เพราะถ้ามองย้อนไปเกือบ สอง ปีที่คุณเฉลิมชัยเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยยังไม่เห็นการปรับเปลี่ยนหรือการปฏิรูปอะไรที่เป็นรูปธรรมหรือเป็นสาระสำคัญเกิดขึ้นในพรรคเลย
หมายความว่าปัญหาเดิมๆก็ยังคงอยู่
ใช่ครับ อาจารย์ยุทธพลชี้ว่าพรรคยังคงแบ่งเป็นสองปีกใหญ่ๆ อย่างชัดเจน โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการเข้าร่วมรัฐบาล ปีกหนึ่งก็หนุนเต็มที่ อีกปีกหนึ่งนำโดยสสอาวุโสก็อยากให้งดออกเสียง ความไม่เป็นเอกภาพแบบนี้มันทำให้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์หรือการปฏิรูปพรรคมันทำได้ยากมาก
ค่ะ
การลาออกของคุณเฉลิมชัยครั้งนี้ เลยอาจจะมองได้ว่าเป็นการ set zero ทางการเมือง เพื่อเปิดทางให้เลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ทั้งหมด เพราะตามข้อบังคับพรรคพอหัวหน้าลาออก กรรมการบริหารทั้งคณะก็ต้องพ้นตำแหน่งไปด้วยโดยปริยายครับ
มาถึงจุดนี้คำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ แล้วพรรคประชาธิปัตย์จะเดินไปทางไหนต่อ ในบรรดาแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ย มีข้อเสนอแนะหรือแนวทางที่เป็นไปได้อะไรบ้างคะ
มีข้อเสนอที่น่าสนใจแล้วก็แตกต่างกันไปครับ คุณอลงกรณ์พลบุตรเสนอว่าพรรคต้องปฏิรูปสี่ด้านหลักๆ คือ จุดยืนนโยบาย ความกล้าหาญและผู้นำ ต้องมีวิสัยทัศน์มีแนวคิดใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์การเมืองยุคปัจจุบัน
ส่วนคุณสนธิลิ้มทองกุลก็เสนอทางออกที่ค่อนข้างชัดเจน อาจจะฟังดูสุดขั้วหน่อยนะคะ คือคนเก่าแก่ต้องวางมือ เปิดทางให้คนรุ่นใหม่จริงๆเข้ามาบริหาร ปรับปรุงกติกาพรรคให้ทันสมัย ฟื้นอุดมการณ์เดิมเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ทุจริต
ครับ
และที่สำคัญคือต้องกัดฟันกลืนเลือดยืนหยัดทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเข้มแข็ง เพื่อเรียกศรัทธาประชาชนกลับมา
ขณะที่คุณสามารถมองในมุมที่ต่างออกไปนิดหน่อย ชี้ว่าโจทย์ใหญ่เฉพาะหน้าของพชป.คือต้องหาทางเอาชนะพรรคก้าวไกลในทางการเมืองให้ได้ โดยต้องกำหนดนโยบายที่โดนใจประชาชน ตอบสนองความต้องการได้จริง ควบคู่ไปกับการยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ คือชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อดึงฐานเสียงมวลชนเดิมกลับมา
ฟังดูมีหลายแนวทางเลยนะคะ ทั้งปฏิรูปพรรคยืนเป็นฝ่ายค้าน หรือปรับนโยบายสู้คู่แข่ง แล้วในมุมของนักวิชาการอย่างอาจารย์ยุทธพรล่ะคะ มองทางเลือกเรื่องผู้นำคนใหม่ไว้อย่างไรบ้าง
อาจารย์ยุทธพรเสนอทางเลือกที่น่าสนใจไว้หลายแบบครับ แบบแรกคืออาจจะต้องใช้โมเดลเชิญคนนอก ที่มีความสามารถเป็นที่ยอมรับ เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคเลยเพื่อทำการ set zero ปฏิรูปพรรคจริงจัง ตัดขาดจากความขัดแย้งเดิมๆ
อืม คนนอกไปเลย
ใช่ครับ หรืออีกทางเลือกคือดึงคนเก่าที่เคยมีบทบาทสำคัญ ภาพลักษณ์ดีกลับมานำพรรคอีกครั้ง เช่น คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หรือคุณกรณ์จาติกวณิช
อ๋อ ดิ่งคนเก่ากลับมา
แต่ก็ชี้ให้เห็นจุดอ่อนด้วยนะครับ เช่น กรณีคุณอภิสิทธิ์ ก็อาจจะถูกฝ่ายตรงข้ามหยิบประเด็นสลายการชุมนุมปี ห้าสาม ขึ้นมาโจมตีทางการเมืองได้อีก
ดูเหมือนการหาผู้นำคนใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แล้วความท้าทายอื่นๆล่ะคะ มีอีกไหมคะ
ความท้าทายสำคัญที่อาจารย์ยุทธพรชี้ไว้ คือโครงสร้างสสส่วนใหญ่ของพรรคในปัจจุบันเนี่ยเป็นสสเขตที่ผูกพันใกล้ชิดกับตระกูลการเมือง หรือบ้านใหญ่ในพื้นที่
อ๋อ ค่ะค่ะ
อย่างเช่นในนครศรีธรรมราชหรือสงขลา ซึ่งกลุ่มสสเหล่านี้มีอิทธิพลสูงมากต่อทิศทางการตัดสินใจของพรรคทำให้การผลักดันการปฏิรูป หรือการเปลี่ยนแนวทางอาจจะทำได้ไม่ง่ายนะครับ
อาจารย์ยุทธพรก็มีคำเตือนทิ้งท้ายที่น่าคิดไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นคำเตือนที่เอ่อค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกัน อาจารย์ยุทธพรเตือนว่า หากปชปยังปล่อยให้ความขัดแย้งภายในดำเนินต่อไป แล้วก็ยังยึดติดกับโครงสร้างอำนาจแบบเดิมๆที่ผูกกับกลุ่มการเมืองในพื้นที่เนี่ย อนาคตของปชปก็อาจจะหดเล็กลง กลายเป็นเพียงพรรคการเมืองในระดับท้องถิ่น
แค่ระดับท้องถิ่น
ครับ มีอิทธิพลเฉพาะในบางจังหวัด มากกว่าจะเป็นพรรคระดับชาติที่กำหนดนโยบาย ทิศทางประเทศได้เหมือนในอดีต
ค่ะ ฟังทั้งหมดนี้แล้วเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าพรรคประชาธิปัตย์กำลังยืนอยู่บนทางแผงที่สำคัญอย่างยิ่งยวดจริง ๆ จากพรรคที่เคยเป็นเสาหลัก เป็นสถาบันทางการเมืองมายาวนาน ตอนนี้กำลังเผชิญหน้ากับการต่อสู้อย่างหนัก ทั้งวิกฤตศรัทธาจากภายนอก ความขัดแย้งร้าวลึกภายใน แล้วก็ความท้าทายใหญ่หลวงในการปรับตัวให้ทันกับการเมืองที่มันเปลี่ยนไปเร็วมาก
ครับ ประเด็นหลักที่วนเวียนอยู่ตลอดการพูดคุยของเราเนี่ย มันสะท้อนถึงความตึงเครียดระหว่างการพยายามยึดมั่นในอุดมการณ์เดิม กับความจำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อความอยู่รอดทางการเมือง
ค่ะ
การต่อสู้ภายในระหว่างฝ่ายที่ต้องการปฏิรูป กับฝ่ายที่ยังยึดติดโครงสร้างอำนาจแบบเก่า แล้วก็ความพยายามที่จะสร้างเอกภาพท่ามกลางรอยร้าวที่ดูเหมือนจะยากเกินกว่าจะประสาน ทั้งหมดเนี้ย คือโจทย์ใหญ่จริง ๆ ครับ ที่พรรคประชาธิปัตย์และสมาชิกพรรคทุกคนต้องร่วมกันหาคำตอบให้ได้
และคำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดกันต่อก็คือ พรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของไทยพรรคนี้ จะสามารถใช้โอกาสจากวิกฤตครั้งนี้ ผลักดันการปฏิรูปตัวเองครั้งใหญ่เพื่อพลิกฟื้นศรัทธา และกลับมามีบทบาทสำคัญในการเมืองไทยยุคใหม่ได้สำเร็จหรือไม่
อืม
หรือว่าวิกฤตการณ์ครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเสื่อมถอยลงอย่างถาวร จนเหลือเพียงตำนาน และท้ายที่สุด ผู้นำแบบไหนและวิสัยทัศน์เช่นไร ที่จะสามารถนำพาเรือลำนี้ฝ่ามรสุมลูกใหญ่ไปสู่ฝั่งฝันได้ เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ